แม่นมาก่อนหมู่เด้ รถหลายคัก
แม่นหลายแฮง
ถ้าอยากให้น้อยลำซิ่งไงรถคันเดียว
แต่ซิ่งกับว่าขั้นเดียวจ้า
เคยเบิ่งแล้วบ่นี่
นี่บ่
เออ
เบิ่งแต่โจบ่อ้วนบ่ใหญ่
ไหนโจ
อันนี้บ่แม่นโจ
บ่จักผู้ใดแต่ว่าเคยเห็นมาล่ำอยู่โรงเรียนกุดินจี
บ่ อ๋อเคยเบิ่งของปีนี้บ่ทันได้เบิ่งแม่นบ่
จ้า แมน
อ๋อเอ้าอ๋อ
เมื่อคืนนี่เขายังเอิ้นโอ้เมื่อวานเนาะ
อืม
มาแม่ขอนแก่นเฮ้ยพนปา
เออ
ดอยู่ไสอยู่ทั้งในแถวอันนี้หยังก่อน
บ้านเป็ด
บ้านเป็ดขอนแก่นนี่แม่เฮ้ยพนปาด
เออ
น่าเกิดมันจะมีหรือเปล่าลำโพงหรือเปล่า
อุ๋งอิ๋งรู้จักบ่อุ๋งอิ๋งอะ
อุงอิงก็เคยเห็นแต่ได้ถือเลขน้ำนั่งนั่นล่ะ
แม่ <laughs>
ว่ายแม่ถือคักอีหลีเนาะเจนในหน้าเป็นพง
บ่ ถูกเลขนำอุ๋งอิ๋งน่ะ
จ้า
อย่าว่าอีหลีบ่แม่
อ้าวอีหลีตัวจ้า
จนซื้อนา
ได้หน้าเป็นทงอ่ะ500,000
ถูกเลขกับอุ๋งอิ๋ง 500,000
เขาติดหนี้ธ.ก.ส.เขาขายให้เลย500,000ที่จริงเขาสิขายบักหลายกว่านั้น
เจ้าไปได้ จะ ถูกตัวใด
อีหยังละฮือปีบอกมูตำอิดตำกอนแม่ลูก
52 หั้นบ่ 52ป๊าดถูกเลขนำอุ๋งอิ๋ง
แมน แมนแหะล้านแขกแล้ว
ป๊า
หันแม่นแม่อยู่ใกล้โตนว่าปีแม่ถือกันแม่สินำไปฝากไปให้
มื้อนี้มาแล้วมื้อนี้มาแล้วมื้อนี้
จังว่าเหี้ย
เขามาหาเราเด้อมื้อแลงเขามาจับมือหน่อยเราเด้อ
จังว่าน้องเคยน้องสาวมันยังบ้านไปนี่จากใหญ่ตายอยู่นั่น
เด้อ ป๊าดเราถูกเลขนำอุ๋งอิ๋งได้500,000
ถือหลายเที่ยวสองอีก
เราให้3-4เที่ยวพู้นเด้
ฮะบ่ได้ถือแม่ถือน้ำอุ๋งอิงสองเที่ยวแม่ก็ดีใจละล่ะลูกแม่ได้หลายอยู่
อืม ป๊าด
จนว่าแม่อันลูกห้ามเพราะแม่เป็นคนซื้อบ่น้อย
เออ
ลอตเตอรี่นี่คือแม่ซื้อกรวดเกียบเบิดนะแต่แม่เป็นคนบ่แต่งตัวเด้อแม่สิบอกให้
500,000 บ่ธรรมดาเดะเนาะ อาๆๆยกมือเยี่ยมให้แหน่
แม่ได้นะจ้าแม่ได้คักยังว่า
ได้คักเนาะป๊าด
ดีใจ ได้คักเอาบ่แม่นสิมานี่คือขั้นนั่นบ่แม่นั่งอยู่ทะเลทะเลแม่ละแปะโดดเก้าอี้แม่เสียว
งวดนี้เลาก็สิให้อีกล่ะมาหาฮอดนี่
โอ้ยมาวัดพระครูสมยศถือกนะแม่
งวดนี้ซื้อได้เด้อนี่เนี่ย 09ซื้อได้เด้อ
เอาฝันว่าแม่มาศูนย์ให้
นั่นนั่นศูนย์แล้วมันศูนย์แล้วหัวแล้วงวดที่แล้ว
ศ
ข้อยูลุ้นว่าซั่นได้แหมงวดที่แล้วศูนย์มาแล้วเนาะ
นย์คักๆเอา อีหยังก่อหืออันจอมปลวกอยู่หน้ากลางโคข้อฮ้อนเด้
ให้ตัวใด
เจ้ามือไงเขาว่ามึงกูบ่ถือกูจะเอารถไถไงกูเลยไปตำมึงออกว่าซั่นให้ว่างหัน590 โอ้ยแม่โทรซื้อบ่อนบ่มี เจ้ามือใหญ่เขาเอาเบิด
ตอน
แม่ก็เลยโทรหาลูก
งวดนี้บ่
ทำงานอยู่สุวรรณภูมิฮะ
งวดนี้บ่ งวดนี้บ่
งวดที่ผ่านมาแต่ว่างวดนี้แม่
590 มันสิออก
มาบอกตรงๆแม่เพิ่นว่า
ครับผม
เป็นพอกันใช่ไหมครับ
ครับผม
พ่อเบิ่งคลิปไปการที่บ้านน้องคู่เป็นผือพ่อก็ไป
โอ้ โอ
ให้ว่าน้ำมัดสมอง
้ โอ้จะเบิ่งตลอดบ่โอ
เนี่
้
เรื่องครับ
ยนุ่มกันใช่ที่อัน
นี่ล่ะ
อยู่นำ
จะว่าทำ
อันนี้ยังก็
เห็นหมดจะว่าทำ
อันไอ้ตู้ ที่หมองแค่ไฟมาหาหมอลำจับเสียงจับหยังนั่นบ่จ้ะ
นี่ล่ะ
อิหยัง
เอ้ยแม่นบ่
อะไรหือ
การใช้ถึงกับงงเลยครับ
เออนี่
คุณการใช้ถึงกับงงเลยครับ
ครับครับครับ
โอ้ ได้ลูกจะคนละเนาะลูกเอ้ย
อิหยังล่ะ โอ้ยมันก็สิยามเนาะกันเองก็สิบ่เว้น
ผมจะคลิปโทรศัพท์
เอามันๆเด้อแม่เด้อขอให้ถือเด้องวดนี้เด้อ
นี่เห็นแล้วบัดนี้ จ้าโอ้ยให้แม่ถือเด้อ
นี่คนมีเงินล้านเงินแสนก็เฮ็ดจั่งซี้เนาะมึงเนี่ยหาแดกดาก
เอาซื้อเถอะแม่งวดนี้กับทะเบียนรถเจ้าของแต่ว่าซื้อ
โอ้ยซื้อข้อยซื้อซุงวด
เมื่อคืนนี่พ่อเบิ่งอยู่นี่
905 โอ้ 950 905 ไง
เรื่องอะไรบ่พ่อเบิ่งคนแก่นบัดเป็ดเมื่อคืนนี่
แม่น
คนนี่เป็นผลบ่เหลือ
ครับ
แม่นอยู่บ้านเป็ดขอนแก่น
บ้านเป็ดนี่หลายคักคนแก่นเมื่อคืนนี่
หมู่เขายังทายอันนี้มาให้เบิ่ง
อยู่ทางเขาขึ้นอุบลรัตน์คือกัน
ใจขึ้นแล้วเด้อว่าซั่นเนาะ
กรรมการ กรรมการมาแล้วปะ
อุ้งอิงบ่มาบ่จ้าแฟนคลับอุ้งอิงเด้นี่
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งมามื้อแลงครับ
แฟนคลับอุ้งอิงเด้
อุ๋งอิ๋งมื้อนี้มีงานแรกอยู่ยี่ซุน
จ้า
อุดรแล้วก็ขี่รถมานี่ฮอดประมาณ 2-3 ทุ่ม 3 ทุ่ม
ตอนนี้มีแต่อุ๋งอังมา
แต่อุ้งอัง
อุ้งอัง
เขาหางที่ซุนอุดร
มีแต่อุ้งอังมาก
แม่นเข้าห้างเล่น5 โมงแลงฮอดทุ่มหนึ่ง
มีแต่อุกอังมาอูหญิงพันมาดอกอูหญิงไปธุระอยู่
นี่ก็เวทีเพิ่นน่ะล่ะแม่นขึ้น
นี่ก็หน้าตาคือนมโจได้ล่ะเนาะ
มื้อแลงพุ่นล่ะมาสองมาฮอดนี่
ยัง
2-3 ทุ่ม
เนาะ
นะ
พี่น้องกัน
พี่น้องกันกับนุ่มจัวว่าซั่น
บ่ว่าคือหนุ่ม
เขาทักข่อยตลอด
คือ โจ
แท้เลย
เอาก็ได้ฟังตั้งแต่อันมาโรงเรียนอันผู้ดิงจี้ห้อยล่ะหรืออยู่โรงเรียนเนาะแต่บ่ท่านอ้วน
กันใช่
อะไรเหรอจ๊ะ
ท่านไปนอก
อุ้งอิงยังไม่มา
เด้
แต่หุ่น
สด
3 ทุ่มพี่น้องอุ้งอิงจังสิมาฮอด
ให้ แต่หุ่นจอยๆอยู่
ร้านอะไร ไม่รู้
ดังคักดังแน่ ดังทั่วโลก
เอามวนๆครับมื้อแลงครับผม มาแล้วครับ
โอ้ย ตรงนี้บ้านเนี่ยเป็นหมื่นเลยแล้วว่า
ไม่ไรกับให้พี่ รถนั้นฮอดทางไหนก่อน ฮอดท้ายรถ
เอาฮอนดารถดีบ่
ฮอดท้ายรถบ่
ถามเพิ่นเดียวกึ่งกลางกับคุณแล้วครับ ถ่ายรถขั้นคุณครับ
เอานารถขั้นนี้ไปหาที่บ่ได้ดิ นารถขั้นนี้
ว่างับไปท้ายรถก็ได้ฮอด
เมียนครับพอถ่ายรถนะครับ
ท้ายรถขึ้นมาพี่ก็ได้
เมียนครับ
ถ่ายรถขั้นพูดหรือขั้นนี้
คันนี้แหละ
ถ่ายรถคันนี้ครับ
ท้ายรถคันนี้ขึ้นมาพี่
หันไปตรงๆนี่เนี่ยเขาไหลครับ
งาน
หน้าเวทีมันสิบ่
ไม่ค่าได้ออกรถ
หน้าเวทีมันสิบ่
เย็นไหม เย็นอยู่ ที่สองจะไปไหนอ่ะ มีที่กินข้าวไหม ร้านอาหารพ่อไม่ร้านอาหารตามสั่งบ่แถวนี่ พ่อ มีร้านอาหารตามสั่งบ่แถวนี่
นี่ครับ
อยู่ทางไหน
เรียกยุด ทั้งซอยเขานี่
ไกลบ่
ยุดกลางไปหันกับเป็นมีทุกอย่างยุดกลาง
อืม
อร่อยพอ
ขอไปฉีดยา
ผัดกะเพราผัดซีอิ๊วมี
ไปไป
พ่อเจ้าบ่ พ่อไปที่ให้นะ
ว่าไปซื้อให้แหน่ กับกะเพรา
ไป
ฮะ ผมถ่ายคลิปผมไปบ่ได้
นี่
เดี๋ยวคอยว่างก่อนแป๊บนึง
เวลานี่แซ่บอีหลียุดกลางนี่ผม
บ่
พ่อกินตลอดเลย ผัดซีอิ๊วเขาผัดกะเพราเขามันไก่
พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ